ลุงขึ้นไปสูงเลย ตอนนี้น่าจะประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เรายังไม่มีแผนที่จะไปไหนเลย เราขับรถไปเรื่อยๆ เผื่อไปเจอตรงไหนที่เราอยากจะหยุด เราก็จะหยุดเที่ยวตรงนั้น แล้วก็หรือว่าจะพักเมืองใดเมืองหนึ่งที่เราผ่านนะคะ เราไม่ได้แผนเลยวันนี้
Surf up.
Surf Pub แต่ตรงนี้เขาจะมาตั้งแคมป์หรือว่าคนที่เขามีรถบ้านนะ ทุกคนเขาก็จะมานอนพักที่นี่เหมือนตั้งแคมป์เลย แต่เขาจะเป็นรถบ้านกัน
Can
และแล้วเราก็แวะที่นี่ค่ะทุกคนจะเป็นชายหาดเล่นน้ำแล้วก็ม
Beach for the party today.
ี ทะเล มีที่เดินเที่ยวนะคะ ดูวิวไปเรื่อยๆ เดินขึ้นไปตรงจุดนู้น ไปดูวิว
Up at the beach over there, you know.
อืม
Small beach left side.
Small beach.
You see?
อ่าฮะฮะ careful อันนี้ทางที่เดิน ก็จะมีดอกหญ้า นู่น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้น ตรงจุดนี้ที่เรามานะคะ จะอยู่ไม่ห่างจากเซนต์เดวิดไม่มากนัก
I hear somebody.
อืม เจอแล้ว
Clear water.
น้ำใส น้ำเขาใสอยู่ มีคน
They loud, I can hear them from here.
Yes.
Hmm? Uh, other beach, right side. Right side.
อืม Careful.
So clear.
โอ้อืม Cannot go here. น้ำใสมาก
Not wicked. Not wicked.
ลมแรงด้วยวันนี้ คนเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป โอ้ยลม ลุงขึ้นไปสูงเลย Careful. โอ้ยเนาะไหวไหมนะ โอเค Be careful. โอเค <laughs> ระวังนะ
Iraq. Careful.
Sand Whitesands Bay.
Yes. Come down.
ลมแรงมากเลย ชายหาดที่เขาเล่นน้ำ ตรงนี้ ก็มีด้านนี้ แต่ไม่สามารถไปลงไปเล่นน้ำตรงนี้ได้ ที่ชายหาดก็มีคนมาเล่นน้ำค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ไปกันต่อเลยจ้า สะพานยาวมาก
Have two bridge, T-Rack.
ชูบริดจ์ ลุงบอกว่ามีสองสะพานมีอีกฟากหนึ่งด้วย เป็นสะพานข้ามทะเลที่ยาวมากๆ สะพานข้ามทะเล The South ตอนนี้เราเดินทางไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ แล้วเพื่อหาที่พัก เพื่อที่จะนอนอีกคืนหนึ่งที่อีกเมืองนี้ยังไม่รู้ว่าจะจะพักที่เมืองไหน เย้ เราถึงที่พักแล้วทุกคน อ่าเราได้ที่พักแล้วค่ะ คืนนี้เราจะนอนอยู่ที่นี่นะคะ
You want tea or coffee?
มีเตียงนอน ฮะ
Tea or coffee you want?
I want tea.
Hot?
Yes. กว่าจะมาถึงไกลมาก เหนื่อย นี่ห้องน้ำ อืม กว้างอยู่ ที่นี่ค่อนข้างโอเคอะกว้าง มีอ่างด้วย
Travel Lodge here.
ชื่อโรงแรมเขา นั่งรถทั้งวันเลยวันนี้ไกล กว่าจะมาถึง เหนื่อย เหนื่อยไหมคะลุง เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
It,
เหนื่อยไหม
it is I Lung.
เดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวก่อนนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วลุงพร้อมยัง Are you ready?
I ready? Are you?
โอเค ไป เดี๋ยวเราไปออกไปกินข้าวข้างนอกกัน ยังไม่รู้เลยว่าอาหารเขาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดู โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่เรามานะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาหาที่กินข้าวกันที่นี่ พรอนตัน
Can get dinner there, but I'm not sure.
พรอนตัน เมืองเขาใหญ่มากเลยอะตามหาร้านอาหารแต่ยังไม่เจอ
Park down here restaurant.
เออตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้วแต่ว่า เอ่อ ตะวันยังไม่ตกดิน ยังสว่างอยู่เลย ตามหาร้านอาหาร และแล้วเราก็เจอร้านอาหารแล้วนะคะ แล้วเราก็เลือกร้านนี้เลย เครื่องดื่มของเรา วันนี้ลุงก็ดื่มเบียร์ใช่ไหมลุง
Hmm?
ลุงดื่มเบียร์
Cider.
ออไซเดอร์ อาหารเรามาแล้ว
Now.
นี่เฟรนช์ฟราย กินสองคนกับลุง กิน กินข้าวเสร็จแล้วจะกลับที่โรงแรม ลงไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์
Right side.
Yes, of course. โอ้ยสวยจังเลย ตอนกลางคืน ไฟแสงสีสวยมาก สำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนที่นี่นะคะ เป็นเมืองทอนตันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันต่อ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางไปที่ไหน สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
You not.
Helping me.
I tell you.
You not, because you not
Oh my god.
You're not good for me when I drive.
Straight.
Not straight.
Huh? Straight now.
Right.